นางบิวล้างห้องน้ำเสร็จยังฉันปวดฉี่
โอ้ย ค่ะ แป๊บนะคะคุณนาย โอ้ย
เป็นอะไรทำไมแปลกๆ
เอ่อ ไม่ได้เป็นอะไรค่ะคุณนาย
และซ่อนอะไรไว้ข้างหลัง
เอ่อ ไม่มีอะไรค่ะคุณนาย
ไหนเอามาดูสิ ฉันบอกให้เอามาดู โธ่ก็อีแค่ทิชชู่ทำไมต้องทำท่าทางแปลกๆและทำไมเอาออกมาทำไมไม่ไว้ในห้องน้ำ
อ๋อ ตอนแรกฉันจะเอามาเปลี่ยนในห้องน้ำอะค่ะ แต่พอดีทิชชู่ในห้องน้ำมันมีอยู่แล้วก็เลยไม่ได้เปลี่ยน เออคุณนายปวดฉี่ไม่ใช่เหรอคะ ไม่รีบไปเข้าห้องน้ำเหรอคะ นี่อันฉี่นานๆอะระวังเป็นนิ่วนะคะ
เออจริงด้วย หลีกไป
บิวเธออยู่ไหนเนี่ยมาคุยกับฉันเดี๋ยวนี้เลย
โอ้ย
บิวฉันเรียกไม่ได้ยินเหรอ
โอ้ย ค่ะ ไปแล้วค่ะ โอ้ย เออค่ะคุณเบ
เธอขโมยของฉันไปใช่ไหม
เอะอะโวยวายอะไรกันตะเบ
จะอะไรซะอีกล่ะแม่ก็เงินในกระเป๋าเสื้อตัวนี้มันหายไปผมก็เลยสงสัยว่าไอ้บิวเนี่ยมันขโมยไป
เปล่านะคะคุณเบฉันไม่ได้เอาไปนะคะ
ถ้าไม่ได้เอาไปเนี่ยแล้วเงินมันจะหายไปได้ยังไงในบ้านมันก็มีกันอยู่แค่นี้ นี่ ตอนเช้าอ่ะเธอขึ้นไปทำความสะอาดที่ห้องฉันไม่ใช่เหรอ
ฉันเปล่านะคะฉันไม่ได้เอาไปจริงๆค่ะ
โกหก เมื่อวานเนี่ยเธอมาขอเบิกเงินล่วงหน้าแล้วฉันไม่ให้ เธอเลยต้องมาขโมยแบบนี้ไง
คุณเบคะ
ว่าไงบิว
คือ ฉันอยากจะรบกวนเบิกเงินเดือนคุณเบย์ล่วงหน้าได้ไหมคะ
ฮะ นี่เธอจะบ้าเหรอบิวเพิ่งให้เงินเดือนไปเมื่อเช้าเองนะ
คือฉันทำเงินหายอะค่ะ ไม่รู้ว่าหายไปตอนไหน
อะไรนะทำเงินหายเหรอ บิวเธอควรจะรอบคอบให้มันมากกว่านี้นะ ไม่รู้ละสับเพ่าทำเงินหายเองเธอก็รับผิดชอบด้วยตัวเองไปก็แล้วกัน
ค่ะคุณเบย์ ก็ได้ค่ะ ฉันไม่เบิกแล้วก็ได้ ขอโทษนะคะที่มารบกวนคุณเบย์อะ ฉันไม่ได้ขโมยนะคะ ไม่เชื่อก็ลองค้นตัวฉันได้
ไม่มีจริงๆด้วย
เห็นไหมคะ ฉันบอกแล้ว
เป็นไปได้ไงวะเนี่ย
ฉันว่าคุณเบย์เนี่ยน่าจะเผลอเอาเงินไปวางไว้ที่อื่นแล้วก็ลืมหรือเปล่าคะ
นั่นน่ะสิ ลูกหาดีแล้วยัง แม่ว่าบิวมันคงไม่ได้เอาไปหรอกไปไปเดี๋ยวแม่จะขึ้นไปช่วยหา แกยายบิวแกจะไปทำอะไรก็ไปทำปะ
ค่ะ
ไป
โอ๊ย โอ๊ย คุณเบย์คุณนาย
ฉันว่าแล้วเชียว
คุณนายเอาเงินฉันคืนมานะ
เงินเธอที่ไหนนี่มันเงินฉันต่างหากล่ะคุณตำรวจจับมันเลยค่ะ
เฮ้ย เออคุณตำรวจคะฟังฉันอธิบายก่อนนะคะมันไม่ใช่แบบนั้นนะคะคุณตำรวจ
ไม่ต้องไปฟังมันหรอกค่ะจับมันไปขังให้เข็ดเลยบ้านเนี้ยถ้าจะมีขโมยอ่ะก็มีแม่บ้านคนนี้คนเดียวนี่แหละ
คิดว่าบ้านหลังเนี้ยมันมีขโมยแค่คนเดียวหรือไง
นี่บิว เธอพูดงี้หมายความว่าไงฮะ
ก็เงินที่ฉันขโมยมามันคือเงินเดือนของฉันที่พวกคุณเอาไปไม่ใช่หรอ
อืม แม่ วันนี้เนี่ยยายบิวมันมาขอเบิกเงินล่วงหน้าด้วย
แสดงว่ามันรู้ตัวแล้วสิว่าเงินมันหาย
แต่ฉันไม่ให้มันเบิกหรอกนะ เรื่องอะไรจะโง่ให้มันเบิกอ่ะ
ซื่อบื้ออย่างมันน่ะ คงไม่รู้หรอกว่าเงินหายไปไหน แต่ที่แท้เราเป็นคนเอาของมันมาเอง
กินข้าวดีกว่าแม่
อืมอืม
อันนี้
เออเออกุ้งอร่อยกุ้งอร่อย
นี่เงินเดือนเธอเก็บไว้ให้ดีๆล่ะ
ขอบคุณค่ะคุณเบย์
อ่ะอยู่กันครบเลยพอดีฉันทำน้ำเต้าหู้มาเผื่อทุกคนอ่ะบิวฉันทำเผื่อเธอด้วย
ขอบคุณค่ะคุณนาย คุณนายนี่ใจดีที่สุดเลยอะทั้งทั้งที่หนูเป็นแค่แม่บ้านก็ยังทำมาเผื่อ
งั้นก็ดื่มให้หมดเลย ฉันจะได้ไม่เสียน้ำใจ
ค่ะ
หนังแม่บ้านนี่มันก็โง่ดีเนาะ
แล้วนี่สรุปว่าใครเป็นคนขโมยกันแน่ครับ
มันค่ะ
มันครับ
มันค่ะ
คุณตำรวจครับอย่าไปเชื่อมันครับมันโกหกเจ้านายที่ไหนขโมยเงินคนใช้บ้านตัวเองอะฮะ
ก็เจ้านายชั่วๆไงคะคุณตำรวจคะเชื่อฉันนะคะฉันพูดความจริงค่ะถ้าคุณตำรวจไม่เชื่อฉันเนี่ยคุณตำรวจจะเปิดกล้องวงจรปิดในบ้านหลังนี้ดูก็ได้นะคะ
งั้นผมขอเปิดกล้องวงจรปิดดูนะครับ เพื่อตรวจสอบว่าใครเป็นคนขโมยไปกันแน่
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะคุณตำรวจฉันเป็นเจ้าของบ้านฉันไม่อนุญาตให้ดูกล้องวงจรปิด
ถ้าพวกคุณสองคนอ่ะ จงใจขัดขืนการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงาน ผมจะถือว่าพวกคุณสองคน จงใจปกปิดความผิดนะครับ ถ้าไม่ยอมให้ผมดูกล้องอ่ะ ผมจะถือว่าพวกคุณมีความผิดจริงๆนะครับ
แม่เอาไงดีแม่
เอาไงล่ะ ถ้าเปิดกล้องมาก็เจอฉันเต็มๆนะสิ
โอ้ยเปิดก็ซวยไม่เปิดก็ซวยโอ้ย
โชคเนี่ยมันไม่ได้เข้าข้างคนเร็วๆหรอกนะ ไหนๆวันนี้พวกคุณก็แจ้งตำรวจมาแล้วอ่ะงั้นฉันขอแจ้งกลับละกันข้อหาที่พวกคุณเนี่ยลักทรัพย์ของฉันด้วย
งั้นผมขอเชิญตัวพวกคุณไปที่โรงพักด้วยครับ ส่วนคุณผมรบกวนไม่ให้ปากคำที่โรงพักด้วยครับ
ค่ะ มาค่ะคุณตำรวจเดี๋ยวฉันช่วย
ไม่ไปค่ะคุณตำรวจป้าไม่ไป ไม่ไปค่ะ
ไป
อ่ะก๋วยเตี๋ยวที่สั่งได้แล้วจ้าสี่สิบบาท เฮ้ย นี่มันแบงค์ปลอมนี่ ฉันไม่เอาเอาคืนไป
ฮะ แบงค์ปลอมเหรอคะ คือฉันไม่รู้เรื่องนะคะ คือฉันมองไม่เห็นน่ะ ฉันขอโทษจริงๆค่ะ
ถ้างั้นก็เอาแบงค์ใหม่มามีไหม
เออคือทั้งเนื้อทั้งตัวฉันก็มีอยู่แค่นี้อะค่ะ
นี่ ถ้าไม่มีแบงค์ใหม่อ่ะก๋วยเตี๋ยวก็ไม่ได้กินนะ ถ้าไม่จ่ายตังค์อ่ะ
เออเจ๊คะ หนูขอดูหน่อยได้ไหมคะ
อ่ะ
เจ๊คะ เงินจริงนะคะ เจ๊ลองดูอีกรอบสิคะ
ไหน เอ้า เออ ใช่จริงด้วย สงสัยฉันจะดูผิดอ่ะ ขอโทษทีแล้วกันนะจ๊ะที่เข้าใจผิด อ่ะก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ
จ้า นี่ อืม
ขอบคุณค่ะ
เออเจ๊คะ ที่ฉันสั่งไว้ ฉันไม่เอาแล้วนะจ๊ะ
อ้าว สั่งไว้แล้วไม่เอาได้ยังไงฮะเนี่ย ฉันก็ทำเสร็จแล้วเนี่ย เห็นไหมเนี่ย
เออ
จ่ายตังมา
เจ๊ ฉันขอโทษนะจ๊ะ
เอ้า เฮ้ย อะไรวะเนี่ย สั่งแล้วก็ไม่เอาหุ้ยน่าเบื่อจริงเลย ดูที่เนี่ยทำไว้แล้วเนี่ย
นะครับ เดี๋ยวผมซื้อเองครับถุงเนี้ย นี่ครับสองร้อยรวมกับค่าก๋วยเตี๋ยวผมด้วย ไม่ต้องทอนครับ
ขอบใจจ้ะ
คุณ คุณครับ คุณ คุณ
อะไรคะ
ก็ ก๋วยเตี๋ยวของคุณไงครับ
แต่ฉันไม่ได้ซื้อแล้วนะคะ คุณเอามาให้ฉันทำไมคะ
ก็ผมอะ เห็นว่าคุณแอบสลับเงินตัวเองกับเงินปลอมของคนตาบอดอะ คุณก็เลยไม่มีเงินจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมครับ
คุณเห็นด้วยเหรอคะ
เห็นสิครับ รับไปเถอะครับ ผมจ่ายให้คุณละ
ทำไมคุณต้องมาทำดีกับฉันด้วยอะคะ
ก็ ผมเห็นคุณทำดีคนอื่นก่อนน่ะ ผมก็อยากทำดีกับคุณบ้าง รับไปเถอะครับ
ขอบคุณนะคะ
แล้วบ้านคุณอยู่ไกลไหมครับให้ผมเดินไปส่งไหม
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ บ้านฉันน่ะอยู่ไกลจากที่นี่มาก คุณเดินไปไม่ไหวหรอกค่ะ แค่คุณจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวให้ฉันน่ะ แค่นี้ฉันก็เกรงใจมากแล้วล่ะค่ะ
ใครบอกว่าผมจะเดินไปส่งครับ รถผมจอดอยู่ตรงนู้นน่ะ ไปผมเถอะครับ
เออ คะ
คุณไม่ต้องกลัวนะครับผมมาดีครับผมไม่ได้มาร้าย ไป นี่เหรอครับ ทางเข้าบ้านของคุณ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเดินเข้าไปนิดเดียวก็ถึงแล้วล่ะค่ะ
คุณอยู่กับใครเหรอครับ
อยู่กับแม่ค่ะ
งั้น ผมขอเข้าไปเจอคุณแม่คุณด้วยได้ไหมครับ
เออ จะดีเหรอคะ
ไม่เห็นจะเป็นไรเลยครับผมอุตส่าห์มาส่งคุณน่ะ
งั้นตามฉันมาได้เลยค่ะ แม่ หนูกลับมาแล้วจ้า
น้ำว้า กลับมาแล้วเหรอลูก เป็นยังไงบ้าง
เออแม่จ๊ะ วันนี้หนูได้ก๋วยเตี๋ยวมาฝากแม่ด้วยนะจ๊ะ มาจ้ะเดี๋ยวหนูแกะให้กิน
เพราะแบบนี้ใช่ไหมครับ คุณถึงช่วยเหลือคนตาบอดที่อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวนั่นน่ะ
น้ำว้า เสียงใครอะลูก
อ๋อ เพื่อนหนูเองจ้ะ
สวัสดีครับป้า
สวัสดีจ้า น้ำว้า พาเพื่อนมาทำไมไม่บอกแม่ล่ะลูก
อ๋อ เขามาแค่แป๊บเดียวอะจ้ะ เดี๋ยวเขาก็กลับแล้วค่ะ มาจ้ะแม่ เดี๋ยวหนูป้อนนะ
แล้วน้ำว้าไม่กินเหรอลูก
หนูกินมาแล้วค่ะ
แม่ไม่เชื่อ แม่ว่าน้ำว้าซื้อมาถุงเดียว แม่รู้ ว่าน้ำว้าไม่มีเงิน
พูดอะไรอย่างนั้นล่ะจ๊ะแม่ แม่ก็รู้นี่ว่าถ้าหนูได้งานเดี๋ยวหนูก็มีเงินเล่า
หนูจะได้งานได้ยังไง หนูเรียกเงินเดือนเขาต้องแพงขนาดนั้น หนูจบแค่ม หก ใครเขาจะกล้าจ้างหนู
แม่ แม่ก็รู้นี่คะว่าหนูต้องหาเงินเยอะๆเพื่อที่จะมาดูแลแม่ หนูเชื่อว่ายังไงอ่ะหนูก็ต้องได้งานสักที่แน่นอนค่ะ
หนูสมัครงานมาต้องหลายเดือนแล้ว แม่ไม่เห็นหนูได้งานเลย หนูไม่ต้องทำเพื่อแม่ขนาดนั้นก็ได้
ไม่ได้หรอกแม่ หนูมีแม่แค่คนเดียวนะ
คุณครับ เดี๋ยวผมขอออกไปคุยธุระข้างนอกแป๊บนึงนะครับ
ได้ค่ะ มาแม่เดี๋ยวหนูป้อนนะ
ได้ครับ ยังไงก็ตามนั้นแหละครับ เออคุณครับ ยังไงผมก็ต้องขอตัวกลับก่อนนะครับ พอดีว่าผมมีธุระต่อ
อ๋อ ได้ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณคุณมากนะคะสำหรับวันนี้
ยินดีครับ
สวัสดีค่ะ อะไรนะคะ พรุ่งนี้เหรอคะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
เออ มีอะไรหรือเปล่าครับ ยิ้มหน้าบานเชียว
คุณ บริษัทที่ฉันสมัครงานไว้อะเขาโทรมาให้ฉันไปสัมภาษณ์งานพรุ่งนี้อะ
จริงเหรอครับ ยินดีด้วยนะครับ ยังไงก็ขอให้คุณได้งานพรุ่งนี้นะครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
โชคดีนะครับ ผมกลับก่อนนะ
ค่ะ
เชิญค่ะ
เอ่อ เราสองคนเคยเจอกันที่ไหนมาก่อนหรือเปล่าคะ
เชิญค่ะ ท่านประธานรออยู่
ค่ะ คุณ
ใช่ครับ ผมเอง
เดี๋ยวนะคะ ฉันขอตั้งสติแป๊บ นี่มาอะไรกันคะเนี่ย คุณคือเจ้าของบริษัทที่ฉันมาสัมภาษณ์งานเหรอคะ
ใช่ครับ
อะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้นน่ะ ก็เมื่อวานคุณไปเจอฉัน
ไม่มีความบังเอิญอะไรทั้งนั้นแหละครับ ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ย ผมตั้งใจ ผู้หญิงคนนี้เหรอ ที่จะมาสมัครตำแหน่งเลขาของผมอะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเธอเรียนจบแค่ม หก เองนะ ทำไมถึงกล้ามาสมัครเป็นเลขาเรียกเงินเดือนสูงขนาดนี้
อ่าเห็นเธอบอกว่าเธอมีความจำเป็นต้องใช้เงินจำนวนมากอะค่ะ ท่านประธานจะเรียกเธอมาสัมภาษณ์ไหมคะ
ก่อนจะสัมภาษณ์เนี่ย ผมขอทดสอบคุณสมบัติบางอย่างในตัวเธอก่อนนะบิว
ได้ค่ะ
ผมมีงานให้คุณทำ
จริงด้วยอ่ะ คุณคือคนตาบอดเมื่อวานนี้นี่
อ่า ใช่ค่ะ เมื่อวานเนี่ยท่านประธานกับฉันตั้งใจที่จะทดสอบคุณสมบัติของคุณ ว่าเหมาะสมที่จะเป็นเลขาของท่านประธานหรือเปล่าค่ะ
แล้วผมก็ได้รู้เหตุผลของคุณเรื่องแม่ คุณเนี่ย เป็นลูกที่กตัญญูมากเลยนะครับ ผมก็เลยให้บริษัทเรียกคุณมาวันนี้
ฉันพูดอะไรไม่ออกเลยค่ะตอนนี้ ยังไงก็ขอบคุณคุณมากนะคะ ที่ให้โอกาสฉันมาสัมภาษณ์งานอ่ะ
เออ ความจริงแล้วอ่ะคุณไม่ต้องสัมภาษณ์อะไรหรอกนะครับ เพราะว่าผมรับคุณเข้าทำงานแล้ว
ฮะ อะไรนะคะ คุณ คุณไม่ได้โกหกใช่ไหมคะ คุณจะรับฉันเข้าทำงานตำแหน่งเลขาจริงๆเหรอคะ
ใช่ครับ ผมได้พิสูจน์แล้วว่า ผมได้คนดีเข้ามาทำงานกับผมจริงๆ ผมยินดีกับคุณด้วยนะครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ Yes! ขอบคุณนะคะ